สวัสดีค่ะ มื้อนี้อบหมูบ่ อบหมู มากินนำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง ป้องปาย มีปลาทับทิมใช่ไหม ปลาทับทิม ย่างปลาทับทิมนะคะ สองตัวย่างอีกสองตัวเป็นสี่ตัว หมูก็กำลังจะสุกทั้งไทยทั้งลาวนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ก็ มีส้มตำด้วย มะละกอ กำลังสับนะคะ นี่ก็อบสุกแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานมาก อร่อยอร่อยเลยวันนี้ ส้มตำแซ่บๆ จะตำตำกุ้ง กุ้งสด แช่น้ำโซดาอยู่ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ก็อบมาอีก ก็สุกมาอีกหนึ่งชิ้น อือหือ ลองลองชิม ไม่ถ่ายหรอก เอาชิม
อ้าม
อ้ำอร่อยไหมคะ เอฟ ซี ทุกท่าน
ไปด้วยเลย
เนี่ยมะละกอลูกเดียวก็ได้เยอะนะเนี่ย
กินไม่หมดหรอกมะละกอเยอะ
เอาอีกไหม
พอแล้วกินนิดเดียวเอง
มาเหลืออีกลูกหนึ่ง กรอบกรอบ
ตำ ตำกี่อย่าง
ตำ ก็ตำกุ้ง กุ้งสด ลวกไหม
ไม่ลวก
ไม่ลวกดิบเลย
ดิบเลย อืมอร่อยอะหมูอะ
แช่ แช่ไอ้นั่นแล้ว แช่โซดาแล้ว ฆ่าเชื้อแล้ว เรียบร้อยนะคะ หมูสองโล อบอยู่อีกหม้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็สุกแล้ว เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็จะตำแล้วนะคะ ตำมะละกอค่ะ ตำกุ้งสด พริกเก้าเม็ดนะคะ แต่ไม่รู้จะเผ็ดไม่เผ็ด เอาใส่กุ้งมันต้องเอาเผ็ดเผ็ด
ต้นมาหุ้งจะไปปลูกอะไรนี่ ว่าปลูกมุมหนึ่งก็หนึ่งก็ข้างล่างนะปลูกมุมหนึ่งนะ
อืม
มันขึ้นจะก็ขึ้นหรอก เอามุมอะไรกัน
เก้า
ได้จะอะไรจะไปปลูก
เมื่อกี้เก้าแล้ว
เก้า สิบ สิบห้าเม็ด อันนี้เขาไม่ใส่ปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาตำแบบไทยๆ
มาแล้วจ้ะ
จะให้โดนรองเท้านะ แซ่บตา
โอ้ย
นิดนึง
เนาะอ่านิดนึง
พอแซ่บๆนัวๆ
ต้นต้นของมันเอาไปใส่นี่เลย
เดี๋ยวมาถ่ายแม่
ใส่มะเขือเทศแล้วก็
มะนาว
มะนาว เห็นไหมเนาะ
มะนาว ยุงเยอะเยอะ ปิดแต่ไม่เอาเปรี้ยวมั้ง
ไม่ไม่เปรี้ยว
น้ำปลาอยู่ไหนอะ น้ำปลาอยู่
เมื่อกี้ใส่อะไรไปบ้างอะ
ใส่น้ำปลานะคะ
แป้ง
เดี๋ยวให้ ต้องพี่ไต่แกะ เอาเปรี้ยวอีกไหม
ต้องให้พี่ต่ายชิม
ไต่
โอ้ยโอ้
แตะ โอ้ย เอาเปรี้ยวอีกไหม ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะเนี่ย
อุ้ยใส่หน่อยก็ได้ มีไหมน้ำตาล มี
มีมี
อ๋อโอเค
แล้วก็ตายอีกสองคนนี่ไปปลูก มีแต่ผู้มือห่อนห่อน
ไม่ใส่
ต้องใส่ใบตะไคร้บาดมือแม่ เดี๋ยว ดูดิ ตะไคร้บาดดูดิ
ก็
ดูดิ
แน่นอน จับขยุ่มซะขนาดนั้น
ใส่
ย อ้าย
โอ้ยดูดิแป้ง โอ้โห ใส่น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลนิดนึงนะคะ
นู่นยากันยุงแป้ง
สามอ่ะ
ใส่มะละกอลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ยั่วยั่วยั่ว แล้วก็จะใส่กุ้งแล้วนะคะ
กุ้งสดใช่ไหม
ผ่ากลางยัง
ผ่าลง อุ้ยยังไม่ผ่า แต่เอาเส้นออกแล้วนะ ไหนดูซิอือเอาเลย
ใส่แล้วนะคะ
ไม่ต้องตำเยอะ
ที่คอมาที่แตกต้องเยอะๆ อ่า น่าทานไหมคะ
ว้าว
ตำกุ้งแล้วเปรี้ยวจานมาใส่ ค่ะ
เป็นตาแซ่บ
ค่ะ จ้า อ่า เสร็จแล้วก็จะทานกันแล้วนะคะ
อ้าว
ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะวันนี้ วันรวมญาติ
มา มารวมญาติ
ญาติ ก็มีปลา มีตำกุ้งสด
ตึงมาไหน
เอ้ย โอ้
อ้าวไม่ได้ดูตั้งข้างหน้าหน่อยแต่
ข้าวเหนียว หมูอบ ขนมจีน อันนี้ใส่ปลาร้านะคะ อีกจานนึงไม่ได้ใส่
อะไรจะถ่ายใกล้ขนาดนั้น
อันนี้ปลาร้าค่ะ
นี่ก็ปลาร้าครับ
โอ้อะไรเลย
อันนี้ก็ปลาร้ากุ้งสดไหมอันนั้น
ไม่มีสดไม่มีสดไม่มีกุ้ง
เอาทำไมไม่เอากุ้งอยู่นั่นไง
อืมไม่ชอบใส่สดถ้าลวกใส่ก็ชอบไปอย่าง
แล้วทำไมไม่ลวก
กุ้งมัน
แล้วอยู่ไหนอ่ะแล้วทิ้งไว้ที่โอ้ยแล้วไม่เอาเข้ามา
อยู่ในถ้วยอ่ะข้างนอก
อะไร
เราก็จัดการ
กุ้ง
เออ
นี่อยู่นี่
ไหน
กุ้ง
เฮ้ย
ต่อ
อ้าว
ไม่เป็นไรอยู่ในบ้านหัวดังได้
ดูดิคำเบลอเลย เรียก เอฟ ซี มาทานด้วยกันสิคะ
มา เอฟ ซี ทานด้วยกันครับ
อ่า
นี่
อร่อย
นานๆเจอกันทีนี่มีเฮ
อ่า ต้องยืนตรงนี้ถึงจะเห็นหมด
นี่น้ำจิ้มแซ่บๆ
ค่ะ เห็นแล้วแหละ โอ้ ขอโทษนะคะ
ดังกว่าเขาอีก ไม่เป็นไรก็ทำคลิปก็พูดเสียงดังอะ
อร่อยไหมคะ
อืมอืม
ผักมาเป็นสวนนะคะ
แซ่บมาก
ค่ะแซ่บ พูดอะไรผิด หน่อยก็อยากว่านะคะ เอฟ ซี ทุกท่านรักกันรัก รักทุกคนทุกท่านนะคะ ผิดพลาดอะไรก็ ขออภัยนะคะ ปลาทับทิมย่าง อ้าว คำใหญ่ๆ โอ้โหแซ่บ
เงินแม่วะ เงินแม่บอกว่า พี่ยศนั่นหนีมาเด็ดกันไปกินกันวะ อะไรมึงเอาหรอวะ
มันเด็กจะออกมาข้างนอก
กินเนื้อ
ไม่อร่อยค่ะ
นี่อะไร
ตรงนี้ ตรงนี้อร่อยค่ะ
อืม
แล้วจะถ่ายสองสาวนี้นะคะ
อืม
เอาถ่ายแต่มือก็ได้นะคะ ไม่อยากออกกล้องค่ะ
ตำรวจชน
ค่ะ เนื้อปลาแซ่บๆค่ะ ถ่ายแต่มือค่ะ ไม่เป็นไรถ่ายตรงนี้ เราจะขอจบคลิป แล้วก็จะทานแล้วค่ะ
มันหมดก่อนแล้วบอกให้
หิว หิวมากเลยวันนี้
ฝั่งนี้สุกเองฝั่งนี้ไม่สุก
ก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ใบมะกรูดให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ